สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพ้อกับสาวชัยภูมิคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้สาวชัยภูมิสิพาพี่พาน้องมากินส้มบักม่วง แล้วก็สิเป็นนั่นมะกอกน้ำ แล้วสามอย่างเด้อจ้ามื้อนี้ บักม่วงอีหยังมื้อนี้ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง พริก อันแจ่วของเฮาก็สิเป็นแจ่วปลาร้าเด้อพี่น้อง แจ่วปลาร้า แต่ว่าหากบ่ได้ใส่โตมันนำจ้ะ ใส่เป็นน้ำมันเนาะ แล้วก็อันใส่หอมแดงพี่น้อง หอมแดงโฮยนำจ้ะ หอมแดงหั่นเป็นท่อนโฮยพี่น้อง พุ้นน่ะจ้ะ น้ำจิ้ม น้ำลายแตก หั่นนั่นบักพริกสดใส่นำพี่น้อง บ้านๆ เฮาน่ะจ้ะ ใส่บักพริก ใส่ข้าวคั่วนำจ้ะ เบิ่งน้ำจิ้มข้นๆ เลยจ้ะ หอม หอมข้าวคั่ว หอมแดงนำ ไปจ้ะ คำแรกพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะ เบิ่งแจ่ว ข้นๆ คำใหญ่ๆ เอาไปพี่น้อง เข้าปากลงมันเนาะบัดนี้ <laughs> มาเลยจ้ะพี่น้อง มากินส้มสาวชัยภูมิ มะม่วง ส้ม ส้มกำลังกิน บ่ส้มแฮง มะกอกน้ำ คุยแจ่ว พี่น้อง มะกอกน้ำ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแซ่บ ข้นคักข้นแน่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง มะม่วงชิ้นใหญ่ๆ ไปจ้ะ หอมเด้อ คุยเอาโลด ปิดแก๊สมัน มะกอกน้ำเปรี้ยว อันแซ่บพี่น้อง คือบัดมันสิสุกแล้วจ้ะ ออกจากหวานๆ จักหน่อย กินกับแจ่วกำลังดีพี่น้อง แกะยากแท้ สับมาแล้วจ้ะ ปอกเปลือกแล้วก็สับมาแล้ว บ่ขาด บักม่วงพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้หั่นจ้ะ คุยเอาเลยพี่น้อง <laughs> กัดเข้าบ่เนาะ จุ่มลงไปในแจ่ว ข้นๆ ไปจ้ะ หน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าในมันบ่ทันได้แก่